สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด หนุ่มเสียดายขายรถเต่า 70,000 ผ่านไป 4 ปี เห็นราคาล่าสุดแทบร้องทำอะไรลงไป เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวเน็ตพูดถึงและแชร์สนั่นโลกออนไลน์ เมื่อมีหนุ่มรายหนึ่งออกมาโพสต์เล่าประสบการณ์ที่เจ้าตัวเคยขายรถเต่าจมูกแม่มดในราคา 70,000 แต่เมื่อเวลาผ่านไป 4 ปีล่าสุดราคาพุ่งกว่า 10 เท่าทำเอาหนุ่มคนดังกล่าวเสียดายเป็นอย่างมาก ถึงกับลั่นทำอะไรลงไป โดยหนุ่มคนดังกล่าวได้โพสต์ Facebook พร้อมระบุข้อความว่าย้อนไป 10 ปีที่แล้วผมทำอะไรลงไป Volkswagen 1959 จมูกแม่มดปล่อยไป 70,000 ตอนนั้นมีแต่คนบอกว่าโจรโทรมาเกิน100 สาย แอดเพื่อนมาเป็นพัน ราคานี้ไม่มีหรอก อยากจะบอกว่าผมก็ไม่รู้ครับว่าเป็นจมูกแม่มด พูดไปแล้วอยากร้องไห้ ช่วงนั้นเต่าตู้หาจากใต้ขึ้นมาโคตรมัน #BMotor ดูราคาตอนนี้ 6-7 แสนแล้ว และหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์และแชร์โพสต์ดังกล่าวออกไปเป็นจำนวนมากอาทิ ราคานี้อยากได้เลยครับ อีกคอมเมนต์บอกว่าแบบนี้ไปทำทะเบียนได้ไหมครับ อีกคอมเมนต์บอกว่าถ้าขายขณะเวลานี้ ราคานี้จนแน่นอนครับ ฮ่าฮ่าฮ่ามันก็เหมือนคนขาย GS 70,000 คนได้นี่ยังหล่อครับ อีกคอมเมนต์บอกว่า 10 เท่าของวันและเวลา อีกคอมเมนต์บอกว่ารถออกไปต่างประเทศเยอะเป็นต้น ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline ขอบคุณครับ